อีกเรื่องนึงนะคะก่อนหน้านี้คนกรุงเทพค่ะเวลาเดินทางรถไฟฟ้าก็จะเจอปัญหาการเชื่อมต่อรถไฟฟ้าตรงเตาปูนและบางซื่อค่ะบอกทำไมมันขาดไปหนึ่งสถานีตอนนี้นะคะความคืบหน้าในการเชื่อมต่อสถานีมีให้เห็นแล้วค่ะสิงหาคมนี้ได้ใช้แน่นอนนะคะคุณจิรุตวิสารจิตค่ะโฆษกกระทรวงคมนาคมบอกว่าความคืบหน้าเชื่อมต่อระบบรถไฟฟ้ามหานครสายเฉลิมรัชมงคลแล้วก็สายฉลองรัชธรรมหนึ่งสถานีจากสถานีเตาปูนนะคะไปยังสถานีบางซื่อระยะทาง หนึ่งจุดสอง กิโลเมตรค่ะตอนนี้ติดตั้งระบบงานไฟฟ้าคืบหน้าไปมากแล้วระบบอาณัติสัญญาณจัดเก็บค่าโดยสารอัตโนมัติก็คืบหน้าไปถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คาดว่าในเดือนนี้นะคะจะแล้วเสร็จค่ะและก็เริ่มทดลองระบบรวมไปถึงทดลองการเดินรถไฟฟ้าเสมือนจริงปลายเดือนกรกฎาคมนี้เพื่อจะเปิดใช้บริการให้ทันในเดือนสิงหาคมค่ะนะคะคนไทยได้เฮแล้วนะคะจากก่อนหน้านี้มีความฉงนค่ะทำไมมันขาดไปหนึ่งสถานีตอนนี้ก็เร่งทำแล้วก็เชื่อมต่อจะได้เดินทางกันอย่างสุขสบายนะคะไปดูเรื่องการลงทุนกันต่อค่ะเช้านี้นะคะตลาดหุ้นไทยบวกค่ะเนื่องจากว่าค่าเงินบาทเรายังแข็งค่านะคะแม้ว่าวันนี้จะอ่อนลงมาบ้างรวมไปถึงได้รับอานิสงส์นะคะจากตลาดการเงินของสหรัฐปิดทำการแต่พอช่วงสายๆค่ะมีข่าวว่าเกาหลีเหนือนะคะทดลองขีปนาวุธไปตกอยู่ที่เขตเศรษฐกิจของญี่ปุ่นส่งผลทำให้ตลาดหุ้นได้รับข่าวนี้ก็ย่อตัวลงมาค่ะบวกกับความเคลื่อนไหวในตลาดของเราเองก็มีข่าวทางด้านเศรษฐกิจไม่ค่อยดีด้วยค่ะเอาละค่ะก็เลยทำให้ตลาดชี้หุ้นไทยนะคะก็ปรับตัวย่อลงไปส่วนทองคำค่ะวันนี้นะคะทรงตัวนะคะสำหรับทองคำในประเทศแต่ว่าทองคำโลกค่ะได้รับอานิสงส์ดีนะคะความไม่เชื่อมั่นหรือว่าความไม่มั่นคงในเอเชียออกเฉียงใต้วันนี้ค่ะก็ทำให้ราคาทองคำบวกขึ้นไปในราคาทองคำโลกนะคะเกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะอาจจะเป็นจังหวะสำหรับการลงทุนในทองคำโลกอีกครั้งหนึ่งนะคะในช่วงนี้ค่ะ เอาละค่ะผู้ชมนะคะเริ่มต้นสัปดาห์แรกของเดือนนี้นะคะก็ต้องบอกว่ายังต้องมีปัจจัยน่าสนใจที่ต้องติดตามต่อนะคะไม่ว่าจะเป็นในประเทศและก็ต่างประเทศโดยเฉพาะเรื่องของเกาหลีเหนือค่ะก็กลับมีประเด็นมากดดันตลาดหุ้นไทยอีกครั้งแล้วค่ะคุณสุภวรรณและคุณธนิการค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวคงต้องจับชีพจรการลงทุนทุกความเคลื่อนไหวกับคุณรมประภาด้วยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และคุณผู้ชมคะมีอีกหนึ่งกิจกรรม Exclusive นะคะที่ นาว ยี่สิบหก ค่ะ จะพาคุณผู้ชมเปิดประตูสู่ประสบการณ์ท่องโลกทะลุจอ ครั้งนี้ นาว ยี่สิบหก ร่วมกันกับ พี ที ที Group ค่ะ จัดทริปลุยป่ากุยบุรีนะคะ ออกไปตามหาช้างป่าสัตว์ป่าอีกนานาชนิด วันที่ สามถึงสี่ มิถุนายนนี้ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะร่วมสนุกกันได้ที่ พี ที ที Group ไลน์ ไอ ดี แอท พี ที ที Group ตั้งแต่วันนี้ถึง
ค่ะ
สามสิบ พฤษภาคม หรือว่าดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ พี ที ที Group Line และ ดับเบิลยู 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 ดอท นาว ยี่สิบหก ดอท ที วี ปรากฏอยู่แล้วบนหน้าจอค่ะ
เอาละค่ะ มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ เราจะปิดท้ายวันนี้คุณผู้ชมไปด้วยนาวรักโลก ต้องถามคุณผู้ชมถามคุณธนิการกันก่อน
ค่ะ
รู้จักหรือเปล่าโอกาปิ
อันนี้ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยค่ะ
ยังไม่เคยได้ยินใช่ไหมคะ คุณผู้ชมเขาบอกว่าโอกาปินี่เป็นสัตว์หายากจากประเทศคองโกนะคะ รูปร่างหน้าตาก็จะคล้ายๆกับม้าผสมม้าลาย แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นสัตว์ตระกูลยีราฟ เดี๋ยวไปดูกันหน่อยว่าหน้าตาจะเป็นอย่างไร
ค่ะ และนี่คือทั้งหมดของพิกัดข่าวค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ดิฉันธนิการคุณสุภวรรณและล่ามแปลภาษามือของเราอาจารย์ธัญ